สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มพิมพ์ไทยไม่ได้นะครับ วันนี้มานำเสนอโปรเจกต์ Hasbro นะ เป็น AI System for Heart Rate Assessment สำหรับ Pain Point ของพวกเรานะครับ ความผิดปกติในการเต้นของหัวใจ อาจส่งผลกระทบต่อความเครียดและความวิตกกังวลได้ เนื่องจากเกี่ยวข้องกับสุขภาพและชีวิตของคนเรา เช่น ความกังวลเกี่ยวกับโรคหัวใจ ดังนั้น การมีเครื่องมือช่วยประเมินการเต้นของหัวใจว่าปกติหรือไม่นั้น สามารถช่วยให้บุคคลได้ตระหนักถึงและหาแนวทางในการรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีอยู่เสมอได้
หน้านี้นะครับจะเป็นส่วนของการดำเนินการของแอปเราคร่าวๆครับผม โดย tools ที่ใช้นะครับจะมี Python แล้วก็ Scikit-learn ครับผม ในส่วนของ libraries นะครับจะมี sklearn pathlib tkinter threading time แล้วก็ random ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของ demo test ครับ
ในค่า input นะครับ เราจะมีรับค่าอายุ peak BPM rest BPM แล้วก็ oxygen saturation เมื่อกด heart evaluation ครับ จะขึ้นว่าเป็น your heart is healthy หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจปกติครับผม โดยนะครับเมื่อเรามีการใส่ค่า peak BPM หรือ rest BPM ที่เกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เมื่อกดปุ่ม heart evaluation นะครับ จะขึ้นเป็น your heartbeat may be abnormal หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจอาจจะไม่ปกตินะครับ โดยถ้าเราใส่ค่า error ออกไปนะครับ ผลลัพธ์จะแสดงให้เราใส่ค่าครับ ในส่วนของ Code Review นะครับ หน้านี้นะครับ เราจะมีการกำหนดฟีเจอร์เอามา match กับ Label หรือว่าผลลัพธ์ของเรา หน้าถัดไปนะครับในส่วนด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นการกำหนดอวตารเพื่อให้ match กับผลลัพธ์ของเราคร่าวๆครับ โดยจะมีการสุ่มบทพูดและก็เสียงครับ ในส่วนหน้า Code Review หน้านี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นการกำหนดปุ่ม Reset ครับผม ส่วน 3 รูปด้านขวามือนะครับ จะเป็นตัว UI ของแอปพลิเคชันเราครับ
โดยหน้านี้นะครับจะเป็นส่วนของหน้า suggestions นะครับ โดยแอปนี้นะครับสามารถปรับปรุงและพัฒนาหรือสามารถเพิ่มฟังก์ชันอื่นๆได้ เช่น การวิเคราะห์ตามเวลาจริงเป็นหน่วยวินาทีจากข้อมูลผ่าน Smart Watch การเก็บประวัติการวิเคราะห์เพื่อดูย้อนหลัง แล้วก็การแสดงกราฟหรือแนวโน้มต่างๆครับ
หน้านี้นะครับจะเป็น reference ที่เราใช้ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมครับ